สวัสดีครับ พบกับตัวอย่างโจทย์เรื่องสถิตินะครับ ข้อที่หนึ่ง แผนภาพต้นใบแสดงข้อมูลซึ่งเป็นคะแนนสอบวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนกลุ่มหนึ่งเป็นดังนี้นะครับ แล้วโจทย์ก็ถามว่าเปอร์เซนไทล์ที่เจ็ดสิบ ของข้อมูลชุดนี้เท่ากับกี่คะแนน นะครับ ขั้นแรก การที่เราจะหาว่าเปอร์เซนไทล์ที่เจ็ดสิบมีค่าเท่าไหร่นั้นเราต้องไปหาตำแหน่งก่อนว่าเปอร์เซนไทล์ที่เจ็ดสิบเนี่ยมีตำแหน่งเป็นตัวที่เท่าไหร่ นะครับตำแหน่ง พี เจ็ดสิบ ก็ได้มาจากจำนวนข้อมูลทั้งหมดบวกหนึ่งนะครับนับข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมีสิบห้าตัวก็บวกหนึ่งเข้าไป คูณด้วยตำแหน่งเปอร์เซนไทล์คือเจ็ดสิบส่วนร้อยครับ คิดเลขเสร็จได้ สิบเอ็ดจุดสอง สิบเอ็ดจุดสอง ไม่ใช่คำตอบนะครับแต่เป็นตำแหน่งเอาตำแหน่งที่ สิบเอ็ดจุดสอง มาตอบ พอดีว่าตำแหน่งดันเป็นจุดทศนิยมครับเราจึงต้องไปหาตัวที่ สิบเอ็ด กับตัวที่ สิบสอง ว่าเป็นเลขใดจากนั้นค่อยทำการขยับว่าเพิ่มขึ้นอีกสักเท่าไหร่ นะครับ ตัวที่ สิบเอ็ด นะครับคือตัวนี้ สามสิบเจ็ด นะครับตัวที่ สิบสอง คือตัวนี้คือ สี่สิบสอง ก็จะได้ว่า ข้อมูล เพิ่มห้านะครับจากตำแหน่งที่เพิ่มหนึ่ง สิบเอ็ด เป็น สิบสอง เพิ่มหนึ่ง สามสิบเจ็ด เป็น สี่สิบสอง เพิ่มห้าแต่สิ่งที่เราต้องการหาเพิ่มคือ ศูนย์จุดสอง ที่มันเพิ่มมานะครับ ศูนย์จุดสอง ก็แปลว่าข้อมูลเพิ่มเท่ากับห้าคูณ ศูนย์จุดสอง ข้อมูลเพิ่มเท่ากับหนึ่งเราไปดูตำแหน่ง ที่ต่ำกว่านิดหน่อยคือตำแหน่งที่สิบเอ็ดตำแหน่งที่สิบเอ็ดคือสามสิบเจ็ดนะครับเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง ดังนั้นเปอร์เซ็นไทล์ที่เจ็ดสิบจึงมีค่าเท่ากับสามสิบเจ็ดบวกอีกหนึ่งนะครับคือสามสิบแปด ข้อนี้ตอบสี่ครับ